อ่ะมาชมต่อกันใน อี พี สองครับ กับการดันป่าแบบสุดมัน น้องแทนบ้าพลังรถไม่พังอย่าเรียกข้าว่าไอ้น้องแทน <laughs> เอฟ ซี น้องแทนนะครับถูกใจแน่ครับคลิปนี้ ดันป่าแบบบ้าละคำสไตล์น้องแทน ไปแทนไป หัวปักหัวปัก หัวปัก ไม่ขึ้นครับดันไม่ขึ้นครับตรงนี้อือหือ อือหือตรงนี้มันมันต่ำอยู่ทุกคนหัวมันปักพอลงแล้วหัวปักครับ โอ้ อือหือชน นี่ครับพอเข้าได้แล้วแทนมันไปอย่างเดียวอืมอืม ดันไป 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 เหนื่อยแทน แทน ตานี้ได้ไหม ตรงนี้ กวาดขึ้นเฉียงไปเลย ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับตรงนี้ แรงครับแรง ล้อลอยล้อลอย อือหือ เฉียงไปเลย อือหือ ตรงนี้ย้ำหลายที่ต้องจมแน่ครับ ดันไปแล้ว ว่าแทนมันแรงจริงๆรถเก้าสิบห้าแรงม้าบวกแทนไปอีกประมาณห้าสิบแรงม้าครับ กลายเป็นร้อยยี่สิบแรงเลยคันนี้ทุกคน ถึงว่าซ่อมกันหนัก <laughs> จะจมแล้ว ดันมาแทน ล้อลอย แม่โลกนี้ไม่มีคำว่าทางตันจริงๆ แทนคูด คูดขึ้นไหม ไม่ขึ้นครับเพราะว่าล้อข้างขวาลอยอยู่ เออแต่มันเอาจนได้แหละ ขูดแล้วขูดราก ขูด อือหือ แรงไม่แรงดูเอาครับแรงไม่แรงดูเอาครับเลยครับ ระวังแทนเลินสะนะ แทนสายดันจริงๆทุกคน นี่นี่ได้ละมั่งได้ละมั่งได้ละมั่งแทนได้ละมั่งแทน <laughs> นิ่มๆครับนิ่มๆครับ นิ่มๆครับ ไปเรื่อยๆครับ หยุดแค่ลนสะครับ <laughs> เอิบ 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 แทนเคลียร์ลิงด้านนอกก่อนครับเคลียร์ลิงหน้างานด้านนอกก่อน ต้นยาวล่วงครับต้นยาวล่วงครับ ขึ้นไหมขึ้นแล้ว รอลอยแล้ว ไม่ได้ครับใบมีดปัก นุ่มตุ้ม ไปไป ไป แลนไปได้หมด ไอ้รถยังล้อหมุน แสนไปได้หมดขอแค่รถล้อหมุน นี่ไม่ฟังกาตีนอย่าเรียกข้าว่าไอ้น้องแตน ไงล่ะทุกคนสมคำล่ำลือไหมครับ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม โอ้โห เออ ไป โอ้ยสุดโหดสุดมัน สุดมันจริงๆครับเนี่ยครับทุกคนการล้มป่าสไตล์ไอ้น้องแตนนะครับอ่ะโอเคก็ครบสอง อี พี นะครับตรงนู้นเราก็กวาดไปหมดแล้วนะเดี๋ยวก็จะสรุปงานว่ากี่ชั่วโมงแล้วก็รับตังค์กลับบ้านนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ